สบายดีสบายดีพี่น้องเมื่อนี้ชิมาบอกสูตรยาดองเหลา่างซงสิจ่งซิสชิมาบอกสูตรสมุนไพรดองเหลาเมื่อนี้พี่น้องรับชมกันขอบพี่น้องที่หู้อยู่บ่นน่พี่น้องในจะเอื้อนว่าต้นยังมันจะเอื้อนว่าต้นยัง ส่วนบ้านของบ่าวของก้อนเอิ้นว่าต้นเขืองแดงพี่น้องต้นเขียงแดงนี่เป็นลักษณะนี้สรรพคุณคือยาบำรุงกำลังพัชไทยเอิ้อนพัาชาไทยจะเอินาาเอ้นว่าต้นควายถึกนี่พัาชาไทยเอิ้นว่าต้นควายถึกเรียกว่าต้นควายตดดองเหล่าแรงละเป็ก เต่าเป็ดแดงเป็ดอย่างซีโรดพี่น้องมาเบิ่งกันเอาก้อนฉีดดองเหลาให้เบิ่งสูตรยาดองเหลาพี่น้างนะเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงเลือดเสียหายนอนรับดีกินเขาเซ็บ เรื่องการบ้านบรต้องเป็นห่วงอันนี้บางคนเตรียมมาแล้วที่มาดองเหล่ามาดองเหล่าพี่น้องเบิงจุดดาดองเหล่านีน้ำพึง่งได้น้ำพึ่งมาหน่อยนึงบ่าวเดการ,กรเกเตรฝนน้ำผาเมื่อวานเมื่อเช้านี่พอดีสิมาดองเหล่านองเลย นี่คือหักของมันนี่หักของต้นเครืองแดงมาดองเหลาพี่น้องเบิงมือนี่ป่อยลงไป ดองเหล่าเศร้าเศร้าเปกแรงเปกจะเห็นห่หางกกลเฮากระชุ่มกระชวยขินเขาแซบนอนรับเรื่องเบียกบ้านเมาต้องเป็นห่วงเลยตัวนี้ดีกว่ายาอื่นพี่น้อง นี่บ่าวคำก้อนร้องมาแล้วได้นะี่งจุดยาดี ประมาณนี้พ่พีินห้องเลยมันชีแห้งโคตรเทเหลาใส่ได้เลย มันนี่เนาะตามด้วยน้ำเพิงจังน้อย ือว่าสำเร็จพี่น้องสูยาดองเหล่าด้วยกำลังควายถึกหรือว่าต้นเคืองแดงปลาไว้จกประมาณขิดหนึ่งเราจะม่ดด้มเมื่อละเป็กแรงละเป็กเข้าเป็กแรงเป็กจับประคุนคือบำยาบำรุงกำลัง บำลุงกําลังยาบำรุงกําลังเช่าเปกแรงเป็กจังสิ